พี่น้องพามาเบิ่งน้ำเขื่อนฝรั่งเศสภาคใต้ บาฮาส เบิ่งแห้งความแห้งแล้ง แห้งคักแห้งแน่ แม่น้ำเขื่อนบนเขากันบ้านเฮาก็คล้ายๆลำตะคองบ่ นี่ล่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศได้ไหม ขึ้นมาเขาเย็น หนาว แต่แห้งแล้ง ดูพี่น้อง ปีนี้สุดๆเลย ปี2022ย่างแห้งเลย ปกติน้ำสิเต็มเห็นบ่กันมันพี่น้องกันน้ำ แห้งแล้งจนไฟไหม้เบิดเนาะ ฝรั่งเศส ไหม้ป่าไฟไหม้ป่า อันนี้คือภัยพิบัติพี่น้องเนาะ เอามาให้พี่น้องชมนำกัน น้ำเขื่อน ของฝรั่งเศสเนาะเอิ้นชื่อก็สิ บ่ฮู้ดอก <laughs> เอาภาคใต้วางสิเนาะน้ำเขื่อนภาคใต้ กันสิว่าพี่หานมาเลาะหมองใส่เบ็ดพี่น้อง น้ำถือเบ็ดมาน้ำบ่มีสีใจบัดนี้พี่น้องเอ้ยนายบ่ผู้เจ้าว่า <laughs> มายามยาพี่น้องมายามยาบัดนี้นอนอยู่บ้านพักบนเขา บ่ได้ไปยามพี่น้องห่างหายไปก็อย่าว่ากันเด้อ นี่ล่ะบ้านพักบนเขาบัดนี้บ้านพักบนเขาเพิ่นมาจะช่วงหน้าร้อนเนาะ ก็เลยจิมาต้องใช่ดิ บัดนี้ก็เลยอัน ฮะ D'accord บัดนี้ก็เลยอัน บ่ได้ใช้เน็ตเนาะเฮียนเพิ่นเนาะเฮียนบนเขามาพักแต่หน้าร้อนพี่น้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นเนาะบัดนี้คนข่อยเลยมาอยู่บนเขาบ่ได้ลงนอนอยู่บ้านเพิ่น ไปกินข้าวไปหากันแล้วก็ขึ้นมานอน บัดนี้มื้อนี้ก็เลย มาหาเลาะซั่นเด้ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งน้ำเขื่อนลำตะคอง สูดอากาศ Respire l'eau, respire fort. เขาบอกไม่ได้หายใจ อยู่ในเมืองปารีสบ่ได้หายใจพี่น้อง โอ้มีแฮงมีความสุข ขี้ฟ้าอยู่เด้ตกอยู่เลยลิ้นอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าลิ้นบ่เป็นน้ำเป็นตอนนะลิ้นพอหูว่าตกจังซี่นะเห็นบ่ขี้ฟ้า บ่แม่นว่าขี้ฟ้าครึมๆจังซี่ฝนสิดีเด้พี่น้อง แต่แบบก็ลิ้นอยู่ลิ้นยามมื้อเช้าแต่ก็ต่างกันกับ บ้านอยู่เพราะว่าบนเขามันหนาวเนาะข่อยมาใส่เสื้อกันหนาวเลยพี่น้อง หนาวถึงฝนบ่ตกถึงสิแล้งแต่ก็หนาวพี่น้อง เบิ่งการน้ำก็ฮู้เนาะ มาหายใจพี่น้อง สูดอากาศบริสุทธิ์ไม่มีฝุ่นละออง <laughs> มีแต่ธรรมชาติ โอ้ยมีแห้งมีแห้งมีแห้ง นี่นะมีผู้คุ้มเสื่องพร้อม บรรยากาศมาเด้อพี่น้องมาสูดบรรยากาศนำกัน อากาศบริสุทธิ์ ภาคใต้ฝรั่งเศสนะพี่น้องเนาะ ขี่รถมา8 ชั่วโมงพี่น้องจ๋า ยิงยาวเลย <laughs> บ้านยายพี่น้อง มีแห้งมีแห้งอันนี้น้ำดื่มเลยพี่น้องน้ำดื่มได้เลย ไปกองเรามาดื่มได้สบายเลย นี่แหละ แถวบนเขาเพิ่นกินน้ำมองนี่แหละ บรรยากาศความแรงความแห้งเนาะพี่น้องเนาะ หน้าแล้งคือบ้านเฮาเลยเด้หญ้าตายไปหมด เพียงแต่ว่าบ้านเฮาบ่มีหน้าหนาวเนาะพี่น้องมันจะว่าบ่มีหิมะเนาะเห็นบ่ ค่อยว่าละคือบ้านเฮาบ่เด้พวกนี้ นี่แห้งนี่น้ำบ่มีตายจางห่างหมด เอาบรรยากาศสดชื่นมาให้พี่น้องเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า มุมสดชื่นมุมหายใจแรงๆ <laughs> มุมบริสุทธิ์ มุมเย็นจ้อยๆขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮง